สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ ที่รักและเคารพทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ก็พบกับผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ได้มาพบกับท่านอีก โดยได้นำ <coughs> พระสมเด็จเหนือโลกนะครับ พระสมเด็จเหนือโลกเนี่ยผมเป็นคนตั้งเองนะครับ เหนือโลก นะครับ เหนือพิภพนะครับ ก็ผมเคยลงไปแล้วเกี่ยว คลิปหนึ่งเกี่ยวกับพระสมเด็จเนื้อผงใบลานนี่นะครับ แต่ว่าโชว์รูป อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับ ก็เลยนำมา อัดคลิปใหม่นะครับ เป็นคลิป เสนอให้ท่านเห็นรูปพระชัดๆ โดยไม่ต้องเห็นตัวตนของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้พระชุดนี้ก็คือพระสมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับ สำหรับพระชุดนี้ผมก็ได้มาจาก เจ้านายผู้สูงศักดิ์นะครับ เป็นเจ้านายของผมเองนะครับ ท่านมีเชื้อพระวงศ์นะครับ เป็นผู้ ราชสกุลท่านก็เป็นเชื้อพระวงศ์นะครับ คือตระกูลของท่านก็เป็น ผู้ที่ดูแล สมเด็จปู่โตนะครับ <coughs> เป็นตระกูลที่ดูแลที่ตระกูลอุปถากนะครับ ใครจะมาทำสร้างพระหรือจะให้หลวงปู่โตทำอะไร ต้องผ่านราชสกุลนี้นะครับ ต้องขออนุญาตท่าน นะครับ ผู้ดูแล นี่แหละครับ เจ้านายผมก็ได้มอบให้มา ก็มีเนื้อผงใบลานแล้วก็ เนื้อบุทองคำที่ผมเคยโชว์ไปแล้วนะครับ ท่านให้มา เพราะท่านเห็นผมเป็นคนชอบพระนะครับ ท่านก็ให้ผมมา ท่านก็รักอีกกรณีหนึ่งท่านก็รักผมเป็นพิเศษนะครับ เพราะผมรับใช้ท่านนะครับ จึงได้ของดีมานะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของ พระสมเด็จเนื้อผงใบลานนี่เอาคร่าวๆนะครับ คือ สมัยรัชกาลที่4นะครับพ่อหลวงรัชกาลที่4ท่านก็รู้ทุกท่านนะครับ ว่าท่านมีความสนิทสนมและรักใคร่สมเด็จโตมาก และสมเด็จโตก็รัก รัชกาลที่4มาก คือสนิทสนมรักกันมากว่าอย่างนั้นนะครับรักกันมากนะครับ ทีนี้ท่านก็ อยากจะได้เนื้อ ผงใบลาน จาก จังหวัดอยุธยานะครับ ที่เป็นเมืองหลวงสมัยนั้น ที่โดนพม่า มาทำลายมา เผาวัดเผาวา <coughs> ไป คัมภีร์ผงใบลานมันก็ที่ท่านได้มาจากนานาประเทศเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ไหนที่โดนเผาที่ใช้ไม่ได้ ท่านก็ให้เสนาอามาตย์เนี่ยไปขนมา เอามาทำ พอได้มาแล้วสมเด็จโตท่านก็ นั่งทำนะพระชุดนี้ท่านทำคนเดียวนะครับไม่ได้เชิญใครเชิญอะไรมาท่านตื่นเช้ามาท่านก็มานั่ง เผาใบลานนะเผาอยู่งั้นแหละเผาแล้วก็ทำกดเอง ทำกดเองตากเองนะตากเสร็จแล้วท่านก็ เย็นๆท่านก็ ตากแห้งแล้วท่านก็เก็บพระใส่ถุงย่ามเดินเข้าโบสถ์ไปนะครับ นี่ครับคือการเล่าขานให้ท่านเล่าให้ผมฟังนะครับ เป็นท่านที่ ใครมาถามหาสมเด็จโตตอนนั้นท่านก็จะบอกว่าโอ้ท่านสมเด็จโตท่านไม่อยู่กุฏิแล้วท่านไปนู่นไปเผาใบลานทุกวันทุกวันว่ากัน ท่านก็ทำพระชุดนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับอาจจะมีเณรมาช่วย กดพิมพ์หรืออะไรบ้างก็อาจจะมีนะครับ แต่ที่นี้เป็นความมุ่งมั่นของสมเด็จโตที่สร้างมานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งพระสมเด็จชุดนี้ที่ผมตั้งชื่อให้ว่าพระสมเด็จเหนือโลกเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะสมเด็จโตท่านได้ใช้ผงใบลานเผานะครับแล้วก็ใช้ มวลสารที่อายุ เป็นล้านปีนะครับมวลสารที่อายุเป็นล้านปีผสมในพระสมเด็จวัดระฆังชุดพิมพ์เนื้อผงใบลานนี้นะครับ ที่ผมว่าอายุเป็นล้านปีมวลสารก็คือเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลแล้วก็ทรายเงินทรายทองนะครับ แล้วก็ทองคำนะครับทองคำที่บรรจุอยู่ในพระองค์นี้นะครับถือว่าสมบูรณ์แบบและเป็นสมเด็จที่เหนือกว่าทุกสมเด็จที่สร้างมา ทุกเนื้อนะครับเหนือกว่าสมเด็จทุกเนื้อที่สร้างมาที่จะมีพอวัดดวงกันได้ก็คือพระสมเด็จที่คุณค่าพอกันเท่าเทียมกันก็คือสมเด็จ บุทองคำนะครับของผมนะบุทองคำที่เสนอไปแล้วนะครับที่พอจะ มีนั่นเนี่ย แต่ก็ไม่ก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับแต่ว่า ความพิเศษของพระสมเด็จที่ท่านได้สร้างเนี่ยความพิเศษของสมเด็จโตทำมาเนี่ยก็คือพระชุดเนื้อผงใบลานและพระบุทองคำนี่ครับพิเศษกว่าทุกองค์แล้วก็เหนือกว่านะยิ่งพระเนื้อผงใบลานนี่มีมวลสารนับล้านปีนะครับมวลสารเยอะนะครับไม่ว่าเป็นผงใบลาน แร่เหล็กไหล เม็ดทรายเงินแล้วก็ เม็ดทรายเงินแล้วก็อะไรอีก เม็ดทรายเงิน เนื้อทองคำ เม็ดทองคำเป็นเม็ดทองคำนี่ก็ไม่เป็นเม็ดนะครับเป็นละอองเหมือนผงชูรส นะครับ เม็ดเงินเม็ดทรายนะครับเม็ดทรายเงินทรายทองนะฮะมันบรรจุเยอะนะครับ สำหรับพระชุดนี้ผมจึงตั้งให้เป็นพระสมเด็จเหนือโลกเหนือแผ่นดินนะครับ แล้วก็ทนที่ได้เช่าจากผมไปก็ ล้วนแต่รายงานมาว่าพุทธคุณ ว่าได้คุ้มครองปกป้อง จากอุบัติเหตุจากการ ต่อสู้ ตำรวจที่ได้ไปก็บอกว่า แฝนพระองค์นี้ก็ไม่เคยเจอเรื่องดีเรื่องร้ายๆเลยเพื่อนก็โดนกับระเบิดโดนยิงโดนอะไรเขาตัวเขาเองที่แฝนพระสมเด็จนี่ผมเวลาไม่เคยโดนเลยนะครับลาดตระเวนยังไงก็ไม่เคยโดนเพื่อนโดนแต่เขาไม่โดนนะครับ นี่คือความ ศักดิ์สิทธิ์อภินิหารของพระชุดนี้นะครับ ซึ่งหลายท่านที่ได้ไปก็รายงานให้ผมมานะเข้ามาแม้ว่ารถจะประสานงากันนี้ก็ยังรอดได้นะครับก็ยังรอดได้เพราะเขาแฝงพระสมเด็จชุดนี้นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับที่เขารายงานผมมานะครับ สำหรับพระชุดนี้ก็ท่านได้มอบให้ผมมาก็มีจำนวนหนึ่งตอนนี้เหลือไม่มากนะเหลือไม่มาก คนเช่าไปเยอะผมก็ให้ไปเยอะสมัยก่อนผมก็ลง Facebook ผมก็ไม่ได้คิดอะไรลงโชว์เฉยๆนะครับใครขอเช่ามาผมก็ให้ไปสมัยนั้นผมก็ไม่ได้เลย กำลังรับราชการอยู่นะครับก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรเราก็เก็บไว้ลงโชว์ไว้แต่ว่า ตอนนี้ก็ลงโชว์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เล่าตอนนั้นก็ไม่ได้เล่าความเป็นมาละเอียดนะครับโชว์เฉยๆตอนนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับความเป็นมาก็เป็นแบบนี้นะครับคือท่านทำคนเดียวท่านไม่ได้แจ้งใครไม่ได้ทำเป็นทางการนะครับท่านทำคนเดียวปลูกเสก เองนะครับ แล้วก็มวลสารก็เป็น ล้านล้านปีนะมวลสารเป็นล้านปีก็โลกเราเกิดมาล้านปีนะครับเหล็กไหลทองคำพวกไอ้ทรายเงินทรายทองก็เกิดมาพร้อมโลกเป็นดินก็เกิดมาพร้อมโลก อายุมากกว่าพระชุดนี้มวลสารอายุมากกว่าไดโนเสาร์อีกนะครับพูดนะครับไดโนเสาร์เนี่ย ยังเกิดมาทีหลังโลกนะครับพระชุดนี้มวลสารเนี่ย มากกว่าอายุไดโนเสาร์อีกคิดดูแล้วกันนะครับท่าน เอาละครับ สำหรับพระชุดนี้นะครับผมก็ประเมินราคาไว้นะครับประเมินราคาไว้คร่าวๆที่องค์ละ50 ล้านบาทนะครับ50 ล้านบาทนะครับถ้าใครสนใจก็โทรคุยได้นะอาจจะไม่ถึง50 ล้านราคาประเมินกับราคานั้นถ้าถูกใจผมก็ ให้ท่านก็ได้ไม่มีปัญหานะครับว่ากันมานะครับเพื่อแจกจ่ายไปเป็นสมบัติของครอบครัวและลูกหลานท่านได้ของดีไปใช้ไป ประจำ ตระกูลของท่านนะครับ ถ้าผมไม่มีเจ้านายดีๆถ้าผมบุญบารมีไม่ถึงนะผมก็คงจะไม่ได้พระชุดนี้หรอกเนื่องจากได้มีเจ้านายที่เขาเป็นคนที่สะสมพระไว้เยอะนะครับ ท่านก็รักผมท่านก็มอบให้ผมมาผมตัวเองมีความเลื่อมใสอยู่แล้ว สมัยรับราชการผมไม่มีปัญญาหรอกผมก็ไปได้แต่ไปกราบไหว้หลวงปู่โตที่วัดระฆังไปกราบรูปท่านที่ปั้นอยู่นะครับ ที่ปั้นอยู่ใน อะไรที่ทางเข้าวัดอ่ะ ผมก็เอาหมากเอาอะไรไปถวายท่าน ไปกราบไปรูปท่านผมไม่มีปัญญาแล้ว พระท่านแพงเหลือเกิน ก็ขอมากราบไหว้ท่านท่านก็ให้ผมทำความสมความมุ่งมา่นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เอาละครับพูดมาก็ไม่อยากจะรบกวนเวลาท่านนะครับเอาแค่นี้วันนี้ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ทุกท่าน ในปีใหม่นะครับปี68นี้ที่ผ่านมานี้ก็ขอให้ท่านคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาสุขสมหวัง ในสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการเงินทองไหลมาเทมานะครับ เงินทองไหลมาเทมา ทางค้าขึ้นครับทำมาค้าขึ้นนะครับ ร่ำรวยกันทุกค่ำทุกคนทุกคน ปะชะดะนชาลิติปะชะดะนชาลิติปะชะดะนชาลิติ ชีนะปัญชระปริตังมังลคตุสัมปทาชีนะบัชระปริตังมังลคตุสัมปทา ชีนะปัญชระปริตังมังลคตุสัมปทาสาธุขอทุกท่านทุกคนร่ำร่ำรวยๆสวัสดีครับ